สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้ วันนี้เราก็มาติดตั้งเกลียวดัน กับทศสเตอร์รถคันนี้เป็นรถของพี่ดี้อยู่บ้านดงชนตำบลดงชนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผมวันนี้เราก็ มาติดตั้งเกลียวดันหน้างานเลยครับผม ว่าติดตั้งเสร็จว่าจะลง ทดสอบเกลียว ดันลูกนี้เป็นเกลียวดัน เวอร์ชั่นใหม่รุ่นเดียวกันกับของชายน้อยนะครับผมแต่ตอนนี้รถของชายน้อยยังไม่ได้เกี่ยว เดี๋ยวติดตั้งงานเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรา จะมาถามเจ้าของรถดูว่า ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างระหว่างที่ติดตั้งเกลียวดันเข้าไปแล้วกับ เกลียวดันลูกเดิมมีความแตกต่างกันไหมเพราะว่าคันนี้ทำแค่เกลียวดันกับทดสเตอร์เฉยๆ เพราะว่าอย่างอื่นไม่ได้ทำ แค่2รายการ เดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบ ลองติดตาม ว่าลูกค้าจะตอบรับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก ในการเกี่ยว ครับผมหลังจากที่เราติดตั้งงานเสร็จเราก็จะทำการทดสอบรถนะครับผม ครับ ตัวนี้ใส่เฉพาะเกลียวดันนะครับผมอันนี้ลองหน้างานจริงเลย เฉพาะเกลียวดันเฉยๆ ไม่ได้ทำตู้เบา สังเกตฟางที่ออกนะครับผม ตัวนี้เป็นฟางที่เกี่ยวใหม่นะครับ จังหวะฟางตัวนี้เทียบกันจะมีความแตกต่างกันคือฟางตัวรอบแรกจะ ค่อนข้างเละพอสมควรรอบสองก็ ถือว่า เบาขึ้นมาแล้วครับผม นี้ใส่เฉพาะเกลียวดันนะครับผม นี่เลยครับผมให้ดูเศษฟาง ความแตกต่าง สองตัวนี้ ตัวนี้ตัวเก่า มันจะ ความละเอียดจะต่างกันตัวนี้จะตีเละกว่ากับตัวนี้ก็ เฉพาะตีเฉพาะเมล็ด ในส่วนของฟาง ครับผม เดี๋ยว ช่างทดลองเสร็จแล้วเราจะให้ลูกค้าขึ้นไปลองแล้วเราจะมาสอบถามลูกค้านะครับผมว่าความแตกต่างของ กำลังเครื่องยนต์ตัวรถแตกต่างกันเยอะไหม ครับผม อย่าลืมนะครับผมสนใจติดต่องานโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 061-626-3232 เบอร์เจนาวรัตน์นะครับผมหรือทางเพจอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ดันเลยดันเลย ดันเลยดันเลย ดันเลยเดี๋ยวมันไหลเข้าเองครับดันไปเลย ไม่ครับ ออกน้ำรถไฟเครื่องเร็วกว่า